ล่าสุดฮะบริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชนหรือว่า TPIPL นะฮะ
ครับ
เอ่อซึ่งปัจจุบันฮะก็เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจหลักนะฮะแบ่งเป็นสี่กลุ่มธุรกิจ
อือฮึ
เอ่อประกอบด้วย
ครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับวัสดุก่อสร้างนะครับอันแรกนะครับสองก็คือธุรกิจปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์นะครับสามก็คือธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภคนะครับแล้วก็สี่นะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรและอื่นๆนั่นเองนะครับ
สี่ธุรกิจหลักนะฮะสำหรับทาง
ครับ
TPIPL
อือหือ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาเตรียมที่จะออกและเสนอขายหุ้นกู้เป็นครั้งที่สามนะฮะ
ครับ
จะมีจำนวนสองชุดด้วยกันคุณสุภชัยฮะมูลค่ารวมกันทั้งสิ้นไม่เกิน
ครับ
แปดพัน ล้านบาทนะฮะ
ครับ
รายละเอียดสักนิดหนึ่งครับหุ้นกู้ชุดที่หนึ่งอายุสี่ปีหกเดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับมูลค่าไม่เกิน สี่พัน ล้านบาท
ครับ
ชุดที่สองนะฮะอายุสี่ปีสิบเอ็ดเดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่นะฮะ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะสูงกว่าชุดที่หนึ่งอยู่เล็กน้อยเนื่องจากมีอายุที่ยาวนานกว่านะครับ
ครับ
มูลค่านะฮะเท่ากันคือไม่เกิน สี่พัน ล้านบาทซึ่งทั้งสองชุดเนี่ย
อือฮึ
ครบกำหนดไถ่ถอนนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ
Highlight สำคัญที่น่าสนใจครับคือเขาจะมีการชำระดอกเบี้ยทุกสามเดือน
อืมนะครับทุกสามเดือนนะอัตราดอกเบี้ยอย่างที่บอกไว้ฮะชุดที่หนึ่ง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีชุดที่สองคือ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวรายละเอียดเกี่ยวกับหุ้นกู้ชุดนี้นะฮะ ที่มาที่ไปรวมถึงวัตถุประสงค์ของการขายหุ้นกู้ว่าจะนำเงินไป
ครับ
สร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไร
อือฮึ
ความเสี่ยงนะฮะในแง่ของการชำระคืนนะฮะก็คงต้องไปสอบถามถึงสถานะทางการเงิน
ครับ อ่าครับ
สักหน่อยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณดุษณีเกลียวปฏินนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคาร
ครับ
ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในฐานะตัวแทนหลักทรัพย์
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดแห่งที่จะมาเป็นผู้ขายหุ้นกู้
อือฮึ
TPIPL ครั้งที่สามนี้
ครับ
คุณดุษณีอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณดุษณีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเรียนถามคุณดุษณีก่อนนะฮะเบื้องต้นคร่าวๆ ที พี ไอ โพลีนฮะขายหุ้นกู้ครั้งนี้ผมขอไปที่วัตถุประสงค์ก่อนก็แล้วกันสองชุดไม่เกิน แปดพัน ล้านบาทตรงนี้จะมีการนำเงินไปทำอะไรบ้างครับ
ค่ะเอ่อเมื่อกี้อย่างที่เรียนนะคะสองชุดเนี่ยรวมกัน แปดพัน ล้าน แบ่งออกเป็นสาม
ครับ
สามจุดวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์แรกแน่นอนที่สุดก็ชำระคืนหุ้นกู้
อือฮึ
ปีหน้านะคะประมาณมกราคมนะคะ ประมาณประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านนะมันมีสามตัวที่ครบกำหนดพอดีนะคะ
อือฮึครับ
ก็ อีกส่วนที่สองนะคะจะไปคืนเงินกู้นะคะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน หนึ่งพัน สี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านค่ะส่วนที่สามเนี่ยเขาจะไปซื้อทรัพย์สินลงทุนเพิ่มค่ะ
อือฮึ อืม
ไปทางด้านปรับปรุงสายการผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นส่วนใหญ่ลักษณะเป็นครึ่งประมาณประมาณ
ครับ
สี่พันแปดร้อย นะคะไปไปไปซื้อหุ้นกู้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยไปชำระ สินเชื่อนะคะที่เหลือเนี่ยก็จะไปซื้อทรัพย์สินทรัพย์ค่ะแล้วลงทุนเพิ่ม
อือฮึ อืมอืมนะครับครับ
ค่ะ
สำหรับการ refinance หุ้นกู้ชุดเดิมนี่จะได้เงื่อนไขดอกเบี้ยที่ดีขึ้นไหมครับจากสถานการณ์ในปัจจุบันดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นค่ะดีขึ้นดีขึ้น
อืม
อืม
ดีขึ้นเยอะไหมครับ
ดี ดีขึ้นก็พอสมควรเลยค่ะก็ประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าค่ะ
โอ้เปอร์เซ็นต์กว่าๆเอ๊ะตรงนี้ถ้าดูจากเบื้องต้นเนี่ยเอ่อถ้าคิดเป็นประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆตรงนี้เนี่ยเอ่อเท่ากับว่าเอ่อสามารถที่จะประหยัดในแง่ของต้นทุนของตัวของ ที พี ไอ โพลีนเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
โอ้อันนี้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวต้องกลับกลับเอ่อกลับไปคำนวณให้นะคะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือตอนนี้เนี่ยตัวธุรกิจอย่างที่เมื่อกี้ทางนี้
อืมครับ
เรียนไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าธุรกิจของบริษัทเนี่ยค่อนข้างดีนะดีดีมากๆเลยแล้วก็ในแง่ของการกระจายการลงทุนของเขาเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างน่าประทับใจส่วนตัวนะคะเขาก็จะมีอย่างที่เมื่อกี้บอกจะมีสี่ธุรกิจล่าสุดเนี่ยเขาก็จะมีคือเขาเรียกเขาค่อนข้างจะเกาะกระแสนิดนึงนะคะ
ครับ
เอ่อแล้วก็แล้วก็การทำให้เวลาที่เราลงทุน หุ้นกู้เนี่ยลงทุนหุ้นกู้เนี่ยคือสำหรับผู้ถือหุ้นกู้เนี่ย จุดประสงค์หลักๆของเราคือลงทุนเราต้องได้ดอกเบี้ยแล้วต้องได้เงินต้นคืนใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสเงินสดของเขาดี
อืม
กระแสเงินสดของเขาสามสี่พันล้านตลอดตลอดทางนะคะซึ่งถามว่าโอเคมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าหากว่ามองว่าตัวนี้น่าลงทุนไหมน่าลงทุนแต่ถ้าหากว่าจะถามว่าเอ่อตัวนี้ประหยัดต้นทุนขนาดไหนเนี่ยคือเขาเอาไปรีไฟแนนซ์กับทางธนาคารด้วยกับทางธนาคารเนี่ยไม่แน่ใจว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่เวลามองภาพรวมเนี่ยคิดว่าผลการการรีไฟแนนซ์ของทางด้าน ของธนาคารออกมาแล้วก็เอาของทางทางทางผู้ถือหุ้นกู้ที่ครบกำหนดแล้วเนี่ยเรียกว่า better off ดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าจำนวนเม็ดเงินเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีค่ะ
อืมโอเค
เพราะมันมีทางด้านสินเชื่อด้วยค่ะ
โอเคผมขออนุญาตสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งคือ refinance อันนี้ได้เงื่อนไขดอกเบี้ยดีขึ้นแน่นอนขณะที่ถ้าดูตามหลักการแล้วหุ้นกู้ก็มักจะมีดอกเบี้ยที่ถูกกว่าเงินกู้ธนาคารฉะนั้นก็น่าจะทำให้ดีขึ้นด้วยในภาพรวม
แน่นอนค่ะ
นะฮะ
ไม่ไม่ไม่แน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 ่เพราะว่าคือธนาคารคือเอ่อหุ้นกู้ในบางทีดอกเบี้ยแพงกว่าธนาคารนะคะยิ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่
อืม
อืม
เอ่อเป็นลูกค้ารายใหญ่ดอกเบี้ยอาจจะแพงกว่าธนาคารนะคะแต่ว่าภาพรวมแล้วของเขาหนึ่งบวกสองเนี่ยจะดีขึ้น
ครับ อ่าโอเคโอเค
อ่าหนึ่งบวกสองเนี่ยจะดีขึ้นแต่ว่าจะถึงขนาดเม็ดเงินเนี่ยเดี๋ยวฉันต้องไปเช็คก่อนธนาคารเนี่ยเอ่อปล่อยกู้เท่าไหร่ค่ะ
อืม
ได้ครับ
อืม
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวขอรบกวนดูแผนการเสนอขายหุ้นกู้ครั้งนี้สักนิดหนึ่งนะฮะรวมถึงเอ่อถ้าสำหรับท่านที่สนใจฮะจะ
ค่ะ
อือฮึ
ไปจองซื้ออะไรอย่างไรเมื่อไหร่
ค่ะหุ้นกู้ตัวนี้นะคะขายวันที่ห้าถึงเจ็ดตุลาคมนะคะห้าถึงเจ็ดตุลาคมนะคะเอ่อขายทั้งหมดเอ่อสิบเอ็ดที่นะคะแน่นอนที่สุด ซี เอ็ม บี ไทยต้องขายแน่ๆนะคะส่วนที่เหลืออีกสิบที่นะคะก็ได้แก่ได้แก่หลักทรัพย์เอ่อบริษัทหลักทรัพย์หลายๆแห่งนะคะเช่นหลักทรัพย์เอเชียพลัส
ครับ
หลักทรัพย์ เค ที บี เอส พี หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซิมิโก้บริษัทหลักทรัพย์ไอไอราบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า
ครับ
บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองนะคะบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ ยู บี เค เฮียนเยอะนะคะขายสิบเอ็ดแห่ง
อืม อืม
ค่ะ
ชั้นนำด้วยกันทั้งสิ้น
แล้วก็ ค่ะก็ตัวนี้งั้นขอขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเวลาลงทุนหุ้นกู้ไม่เหมือนหุ้นเมื่อกี้บอกหุ้นนะคะ
อืม
ก่อนก่อนก่อนหน้าจะเป็นหุ้นวันนี้หุ้นกู้เนี่ยเราต้องดู credit rating ความมั่นคงของบริษัท
อืม
ตัวหุ้นกู้ ที พี ไอ พี แอล ตัวนี้เนี่ย rating สาม
ครับ
บี บวกนะคะถือว่า rating ดีนะคะแล้วก็
ครับ
stable แนวโน้ม stable คือว่าเรียกว่ามั่นคงตรงนี้อยู่ตรงเจ็ด rating rating B สาม B บวกเนี่ยไม่มีแนวโน้มว่าจะถูก downgrade หรือว่าถูกจะอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสบายใจได้ในในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ทางนี้เรียนคือว่าดอกเบี้ยค่อนข้างสวย
อืม
สามจุดห้าห้า กับ สามจุดเจ็ด สี่ปีหกเดือน
อืม
สามจุดห้าห้า สี่ปีสิบเอ็ดเดือนนะคะสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะอย่างละ สี่พัน ล้านก็เป็น แปดพัน ล้านค่ะ
อืมนะครับครับเอ๊ะ
อืม
อืม
ครับเอ๊ะถ้าดูจากจำนวนที่ออกก็คือทั้งสองชุดอะรวมกันประมาณสักแปดพันกว่าล้านเนี่ย target ของเราจริงๆเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ก็จริงๆคิดว่า แปดพัน ล้านก็น่าจะหมดค่ะ
อ่าถ้าหมายถึงว่า target ของของ
คือต้องบอกว่าดอกเบี้ยเรตติ้งดีนะคะเรตติ้งเรตติ้งบริษัทดีอัตราดอกเบี้ยใช้ได้อัตราดอกเบี้ยดี
อืม
ครับ
สภาวะของ
อือฮึ
ตัวผลประกอบการของเขาอะ
ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าผลประกอบการของเขาเองเนี่ยถ้าถ้ามองว่าในแง่ของกำไรของเขาเนี่ยนะคะก็ทาง
อือฮึ
เอเชียพลัสก็ทำทำวิเคราะห์มาแล้วว่า ผลทุบทุบสถิติกำไรสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี นะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากปิโตรเคมธุรกิจปิโตรเคมีเคมีเคมีของเขาแบบที่ได้ผลได้ได้ได้มีผลจากราคา
อือฮึ
spread มันเพิ่มขึ้น
อืม
นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือต้องถามถามว่าเราลงทุนหุ้นกู้เนี่ยนะคะสี่ปีหกเดือนสี่ปีสิบเอ็ดเดือนเนี่ยอย่างแรกเนี่ยที่เราต้องระวังคือเราเวลาลงทุนหุ้นกู้อยากจะให้ถือจนครบกำหนด
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนหุ้นกู้ไม่เหมือนหุ้นนะคะเมื่อกี้ก่อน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 ที่ฉันเนี่ยจะเป็นหุ้นใช่ไหมคะหุ้นเนี่ยเวลาเข้าตลาดแล้วคุณจะซื้อซื้อขายขายไม่มีปัญหาแต่หุ้นกู้เนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
เอ่อเราต้องกะเลยว่าอ่ะสี่ปีครึ่งฉันจะไม่ขายเนาะ
อืม
เอ่อสี่ปีสิบเอ็ดเดือนจะไม่ขายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนกระแสเงินสดก่อน
อืม
อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าอยากจะใช้เงินนะคะทางธนาคารเองก็มี
ครับ
offer ตัวเขาเรียกว่า
อืม
secondary bond คือมีการซื้อรับซื้อรับซื้อหุ้นกู้คืนด้วยนะคะ
อืม
ณราคาตลาดวันนั้นนะคะอืม
อ๋อ
ครับ
ครับครับ
อ่าเงื่อนไขข้อกำหนดฮะก็คือเป็นนักลงทุนทั่วไปสามารถไปซื้อได้
ใช่ค่ะตัวนี้
เอ่อ order size เป็นไงฮะ
เจ๋งมากค่ะตัวนี้ตัวนี้ดีมากตัวนี้ดีมากเป็นหุ้นเอ่อเป็นเป็นหุ้นกู้ที่ให้กับนักลงทุนทั่วไปทั่วไปไม่ใช่ high net worth นะคะ
ฮะ
อืม
นักลงทุนทั่วไปซื้อได้แล้วขั้นต่ำคือหนึ่งแสนบาทแล้วก็ตัวคูณทวีทุกๆหนึ่งแสนบาทคือหนึ่งแสนสองแสนสามแสนนะคะ
อ่า
อืม
ครับเริ่มต้น หนึ่งแสนบาทนะฮะแล้วก็เพิ่มขึ้นอีกทีละแสน
ค่ะ
ง่ายๆ
ค่ะ
โอเค เอ่อจองซื้อคือระหว่าง ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมผ่าน สิบเอ็ด โบรกเกอร์อ่ะเดี๋ยวรบกวนนะฮะคุณดุษณีอีกสักครั้งหนึ่งเอ่อสรุปความน่าสนใจทั้งหมดเลยฮะของหุ้นกู้ชุดนี้ทั้งในแง่ของโอกาสความเสี่ยงเอ่อในด้านต่างๆครับ
คือต้องบอกว่าหุ้นกู้ ที พี อาร์ ตัวบริษัท ที พี ไอ นะคะเราเวลาเราลงทุนหุ้นกู้เนี่ยเราต้องดูตัวบริษัทเขาด้วยตัวบริษัทเนี่ยมีกระแสเงินสดสม่ำเสมอไหมมีความสามารถที่จะคืนดอกเบี้ยและเงินต้นให้เราได้ไหมนะคะถ้ามองดูในแง่ของกำไรสุทธิของเขาตลอดหลายปีมาเนี้ยก็คือค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เขาก็มีการกระจาย ธุรกิจเนี่ยออกไปสามสี่สี่ตัวหลักนะคะล่าสุดเมื่อกี้ที่ที่คุยคือพอเขาเขาเขาเกาะกระแสโควิด ตอนนี้เขาออกน้ำยาบ้วนปากออกหลายๆอย่างเลยของโควิดมาฆ่าเชื้อนะคะซึ่งไปซื้อได้เนาะ ซึ่งถามว่าพอเขากระจายอย่างนี้รวมถึงที่เขามี ไปลงทุนในธุรกิจโรงไฟฟ้าทำให้บริษัทนี้มีความมั่นคงทางด้านกระแสเงินสดในระดับที่ใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของการที่เขาจะคืนเงินต้นคืนเงินกู้ของเราอ่ะก็ดูดูดูจะไม่มีปัญหาอะไรประกอบกับในแง่ของเรตติ้งเองเนี่ยเรตติ้งของบริษัทบริษัทแล้วก็หุ้นกู้ตัวนี้คือ triple triple B คือ สาม บี บวกค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าที่จะลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องศึกษาบริษัทนะคะในแง่ของตรงนี้แล้วก็วางแผนกระแสเงินสดของเราให้ดีนะคะ
อืมอ่ะแต่ถ้ามีอุบัติเหตุอะไรก็ยังมี secondary bond คือจะสามารถขายคืน่ได้
ใช ใช่แล้วคือธนาคารรับซื้อนะคะธนาคารรับซื้อก็สามารถที่จะมาติดต่อธนาคารซีมีไทยได้นะคะก็ถ้าหากว่าซื้อไปแล้วเนี่ยคิดว่าเอ๊ะช่วงนี้เกิดไปเจอเอ่อจะจะไปเจอที่ดินสวยๆหรือจะไปเจออะไรก็แล้วแต่อยากจะลงทุนใหม่ลงทุนเพิ่มก็สามารถมาขายให้แบงค์ได้นะคะธนาคารซีมีไทยเรารับเรารับที่จะรับซื้อขึ้นมาค่ะเราก็จะมีโควต้าวงเงินให้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ติดต่อได้นะคะของธนาคารเองเนี่ย call center เราหมายเลขศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 อันนี้รวมถึง หุ้นกู้ตัวอื่นๆที่เราขายด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะสอบถามเรื่อง TPIPL เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะ
ครับ คร่าวๆสักนิดได้ไหมคุณดุษณีฮะดูว่าหลักการในการรับซื้อคืนอันนี้เผื่ออนาคตหากว่ามันจำเป็น มันจะกำหนดราคากันอย่างไร
อ่า คืออย่างนี้นะคะปกติเราจะดูราคาตลาดทีนี้ต้องบอกว่าราคาหุ้นกู้เนี่ยมันผกผันกับอัตราดอกเบี้ยถ้าดอกเบี้ยขึ้น ราคาหุ้นกู้ตัวนั้นที่เราถืออยู่เนี่ยมันจะลง
อืม
ถ้าดอกเบี้ยลงราคาหุ้นกู้จะขึ้นเช่นสมมติตัวนี้เนี่ยนะคะเราซื้อหนึ่งแสนคิดว่าเป็นหนึ่งร้อยแล้วกันนะคะเป็นหนึ่งร้อย
ครับ
หนึ่งร้อยบาทเนี่ยถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยมันขึ้นเยอะๆๆเนี่ยนะคะ ตัวดอกตัวราคาหุ้นกู้เนี่ยมันอาจจะเหลือเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดอันนี้ราคาตลาดที่เขาสามารถซื้อขายได้
อ๋อ
เราในฐานะคนถือหุ้นกู้เรามีสองทางเลือกทางเลือกที่หนึ่งคือเรา จริงๆสามทางเลือกทางเลือกที่หนึ่งคือเราไปขายในตลาดเลย
อือฮึ
นะคะบอนด์มีตลาดบอนด์เหมือนกันแต่ว่าตลาดบอนด์ประเทศไทยไม่ค่อย liquid คือไม่ค่อยมีกระแสสภาพคล่องนะคะ
ครับ
ราคาจะถูกกดนิดนึงทีนี้ก็มามาเอ่ออันทางเลือกที่สองคือมาขายมาขายให้กับทางธนาคารเองก็มีหลายหลายธนาคารนะคะที่ที่ที่รับรับซื้อขึ้นมานะคะแต่ว่าของธนาคารซีมีไทยเนี่ยเราค่อนข้างจะ active นิดนึงนะคะ เอ่อตัวที่สามเนี่ยนะตัวที่สามเนี่ยนะคะสามารถเอาหุ้นกู้เนี่ยมาเป็นเพลจคือมาเป็นหลักประกันแล้วกู้กู้เงินออกไปได้ทางธนาคารเองก็มีบริการนี้ให้เหมือนกันนะแต่เราถึงขายก่อนวิธีการขายคือคุณก็มาติดต่อที่ธนาคารนะคะไม่ว่าจะโทร
อือฮึ อืม
call center หรือติดต่อที่สาขา
อือฮึ
แล้วก็เอาหุ้นกู้ที่มีอยู่นะคะ
ครับ
มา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 ให้ธนาคารให้ตีราคาถ้าพอใจก็ประมาณสองวันนะคะก็ได้เงินแล้ว
อืม
อืม
อืมนะครับแหมก็น่าสนใจนะครับ
อืม เราก็จะ quote ราคาให้เราก็จะ quote ราคาให้นะคะ
อ๋อ
ในขณะเดียวกันเหมือนกันด้านกลับกันคือธนาคารเอามาเราก็ซื้อมาขายไปเนาะ
ครับ อือฮึ
ถ้าหากว่าวันนี้บอกเอ้ยช่วงนี้ไม่มีหุ้นกู้อะไรเลยแต่ว่าเผอิญเงินฝากครบกำหนดหรือมีเงินตกเบิกมาอยากจะลงทุนก็สามารถมาติดต่อธนาคารได้ว่าเออฉันอยากจะซื้อหุ้นกู้มีตัวไหน
อือฮึ ครับ
offer บ้างไหมวันนี้เรามีซื้อขายเรามีเรามีซื้อออนไลน์เลยนะคะทาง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 เอ่อดิจิทัลค่ะซึ่งที
อือฮึ อือฮึ
พี ไอ นี่ก็จะอยู่ในออนไลน์แล้วด้วยก็สามารถวันจองซื้อค่ะ
อืม
วันที่ห้าเนี่ยเข้ามาได้เลยแต่ว่าเราตาม first come first serve นะคะคือหมายถึงว่าใครมาก่อนก็จองหมดโควต้าก็ก็ก็หมดค่ะ
อืม
ปกติครึ่งวันก็หมดแล้วค่ะ
อืมนะครับนะฮะครึ่งวัน
อืม
อืม
ก็หมดแล้วนะครับ
เอาละครับคุณดุษณีขอบพระคุณนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณดุษฎีเกลียวปฏินนท์นะฮะจากทาง ซี ไอ เอ็ม บี ไทยก็เป็นหนึ่งในฐานะของผู้ขายนะฮะหุ้นกู้
ครับ
ทั้ง สิบเอ็ด ราย
อือฮึ
สำหรับ TPIPL ครั้งที่สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะมูลค่าหุ้นกู้แบ่งเป็นสองชุดนะฮะรวมกันคือไม่เกิน แปดพัน ล้านบาทก็ท่านที่สนใจนะฮะนอกเหนือจาก ซี ไอ เอ็ม บี ไทย
ครับ
ก็หากว่าท่านเป็นลูกค้าของ Asia Plus
อือฮึ
เค ที บี เอส ที กรุงไทยซีมิโก้ไอราโนมุระพัฒนสิน เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยคันที่กรุ๊ปนะฮะเค
ครับ
จี ไอ
อือฮึ
เอ่อรวมถึง ยู โอ บี เค เฮียนก็สามารถที่จะติดต่อได้นะฮะ
อือฮึครับ